ต่อกันที่คู่สุดท้ายกับศึกกันโชซีเรียระหว่างลาซิโอพบกับโคโตเน่ราคาต่อรองเปิดมาที่ลาซิโอต่อลูกครึ่ง เจ้าบ้านลาซิโอทีมอันดับ 7 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดบุกไปแพ้ยูเวนตุส 3-1 เกมนี้จะต้องรอรับการมาเยือนของโคโตเน่ทีมบ๊วยของลีกอันดับ 20 ผลงานย่ำแย่สุดๆ ก่อนหน้านี้แพ้รวดในลีก 7 นัดติด เพิ่งจะมาเกมล่าสุดที่เรียกฟอร์มเก่งกลับมา เปิดบ้านเอาชนะโตริโน่ 4-2 นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีหลุยส์ฟิลิเป้และมานูเอลลาซารีที่บาดเจ็บ ส่วนทีมเยือนจะขาดลูก้าซิกาลินีและอามัดเบนาลีที่บาดเจ็บ เทียบฟอร์มของ 2 ทีมลาซิโอยังเหนือกว่าพอสมควรนะครับ แม้ฟอร์มล่าสุดจะสะดุดแพ้มา 2 นัดติด แต่เกมนี้ลาซิโอที่เล่นในบ้านน่าจะเป็นฝ่ายบุกชนะไปได้ครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยลาซิโอสกอร์ดิคาดลาซิโอเปิดบ้านตบโคโตเน่ 2-0 และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน